สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอซิพาพี่น้องมาเก็บแอปเปิลสวีเดนข้างทางนะจ๊ะเนาะจะเก็บพอดีกินจ้ะเพราะว่าพ่อใหญ่บอกว่าเธออย่าเก็บหลายเพราะว่าอยู่เยอรมันเพื่อสิกินหมดจ้ะพี่น้องจ๋าฉะนั้นไอซิเก็บว่า เอ่อประมาณสองสามหน่วยเนาะแต่ไออยากให้พี่น้องเบิ่งว่ามันดกแห้งแห้งมันว่าเมื่อนั้นไอเห็นเด็กน้อยเพิ่นเอ่อเก็บเต็มเลยเด็กน้อยเลิกเรียนเนาะ ร่วงพี่น้องจ๋า มันปกอ๋อ อันนี้เป็นพันธุ์สีแดงคล้ายๆกับพันธุ์เอ่อ เขาเอิ้นพันธุ์หยังนะพันธุ์เอ่อ นี่นี่ พันธุ์อีหยังเหรอหน่วยละห้าบาทบ้านเฮานะ มันก็จะมีแมลงเนาะเดี๋ยวอาจจะพามาเบิ่งกกนี้จ้ะ กกนี้มาดูกกนี้ดีกว่า อันนี้ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่เป็นสีเขียว แต่โดยส่วนมากและแอปเปิลอยู่นี่นะจะมีแมลงกัดจ้ะเป็นแมลงกัดแบบนี้หลายหลายเบิ่งนี้ คล้ายๆกับอยู่แคมป์เลย มีแมลงกัดเนาะ เบิ่งนี่เต็มอยู่ความดกของมันเนาะอันนี้ไอก็ยังบ่เก็บเลยจ้ะเพราะว่าแมลงมันเยอะมากเบิ่ง เบิ่งอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งกกนี้กกนี้ มาดูกกนี้ อันนี้โอ้กกนี้ได้นะนี่เพื่อนมันกัด กกนี้เตี้ยจ้ะ เขาก็ต้องเลือกเอาโอ้นี่นี่ได้ ลูกแรกเนาะ มันก็ยังมีแมงอยู่แต่ก็ไม่เยอะ นี่จ้ะ ลูกที่สอง สองลูก มันก็ยังมีแมงกัดอยู่จ้ะ แต่ถ้าเขาเลือกเลือกเลือกไปนี่ก็ ก็โอเคอยู่นะ ฝนก็สิตกข้ามหัวบางนี่จะแม่มันดกโพดโพไอ้ก็บ่เคยเห็นแอปเปิลดกปานนี้จ้าเทื่อเออ เออเคยอยู่ได้อยู่ฝรั่งเศสเดี๋ยวเนาะไม่ใช่สิอยู่เยอรมันนี่ค่ะปาดบางนี่หน่วยนี้ บรรยากาศสีอึมครึมหน่อยด้วยจ้ะฝนมันจะตกเนาะเดี๋ยวไอจะชิมค่ะ อันนี้ให้ดู นี่จ้ะ พันธุ์ตัวนี้เนาะตรงหน่อยเดี๋ยวไอซิชิมให้เบิ่ง อร่อยไหม มันยังบ่สุกจ้ะ บ่ได้จ้ะกกนี่ มันยังแบบน้อยๆอยู่เบิ่งนี่ เป็นแบบน้อยๆบ่โอเคมา มาเบิ่ง เบิ่งนี่จ้ะอันนี้ก็เป็นเน่าๆเบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เน่ามาเลยจ้ะอันนี้อีกพันหนึ่งเนาะ มันน้อยมากที่จะไม่เน่าเนาะ เน่าก็ไม่เยอะสรุปแล้ว ไอได้สามหน่วยจ้ะไป เออไอจำได้แล้ว มันคล้ายๆกับ แอปเปิลฟูจิ แอปเปิลฟูจินี่ไงอีกลูกไปร่วงเต็มดินเลยจ้ะ ไอจะชิมให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะอันนี้เป็นแอปเปิลฟูจิหน่วยละห้าบาทบาทเฮาเนาะ ชิมให้เบิ่ง อืมอันนี้อร่อย หอม หวาน บ่มีคนจ้ะมื้อนี้ ฝนตก แถวนี้เป็นแบบว่าร้านอาหารเยอะเนาะ สภาพพี่น้อง มากินข้าวจ้ะ แถวนี้ก็มีร้านขายด้วยจ้ะแต่ว่าวันนี้ มาดูว่าป๊าจะพาไปกิน อะไรเนาะ มันเป็นร้านอาหารจนฮอดพูน บรรยากาศก็ฝนลิ่นลินจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารบุฟเฟ่ต์จ้ะไป เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์ฝรั่งเนาะก็จะมีพวกสลัดแล้วก็อันนี้เป็นไก่จ้ะ
It's uh, absolutely Farang buffet. Huh?
อ่า แล้วก็ไอก็ไอก็กินเป็น <laughs> double จ้ะคือ eat
สวัสดีครับคุณ Ciao. It's very, very nice. I am trying for you to see if it is good too.
อร่อยไหม
Mm. อร่อยมาก
ก็จะเป็นพวก painting งามงามจ้ะ ตกแต่ง ตกแต่ง ร้านอาหารงามมากเลย มาเด้อจ้า มากินข้าวนำอ้ายเนาะเสียงดังบ่ได้ อาหารบ่ถึกปากปานใดเด้อมื้อนี้ อืม
C'est bon?
อืมอร่อย this one
Very good.
you tell you me a spaghetti อ่ะ
Mm.
อร่อย ผู้ชายนั่งข้างๆแนมนะ อย่างน้อยสามคน ถ้าแบบว่าเขาอยู่ข้างนอกก็เราก็สิแบบ Hello Say hello เนาะ มารยาทนะแต่ถ้าสมมุติอยู่ในใจนะแต่อยู่ประเทศไทย แนมอย่างเดียวบักปอบมึงเอ้ย อืม แซ่บจ้ะ สลัด อืม
Pinuccia, look at this. It's very delicious. Schnitzel and potatoes. Very good.
You have to take this.
Mm.
อร่อยมาก
It's coffee time now, yes. Coffee time. First time we take coffee outside here. Huh?
Black coffee Americano.
Yeah. But you can, if you want, I can put milk in for you.
No no
Mm. It's not bad, yeah.
Good.
Yeah.
อืม
I think in this country they they, they make good coffee. Even if it is not espresso, it's uh, it's good.
กาแฟ แก้วที่สามจ้ะถ้ากินกาแฟหนักเลยจ้ะสองสามแก้วบ่ดี
What do you think about the coffee? Good?
Not bad. โอ้ big book today.
<laughs> Oh,
พ่อใหญ่ถ่ายรูป เดี๋ยวไอกินกาแฟแล้วก็จะพากันไปโคกเนาะถ้าฝนบ่ตกจ้ะ
Explain me something. Uh, I would like to know why you can look so sweet when you are so.
I'm not อ่ะ อืม ป๊าดโพดโพแท้ละนะ เดี๋ยวไอกินกาแฟก่อนนะเดี๋ยวสิพาพี่น้อง ย่างบ่ไกลจากนี้ แล้วก็หลังจากนั้นถ้าฝนบ่ตกก็จะเข้าป่าเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้พวกอายก็กินข้าวเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวอายจะพาพี่น้องไป ย่างเบิ่งแถวนี้ฝนรินเด้อจ้ะ โอ้พี่หลับอ่ะ
I would be beautiful with this, huh?
Maybe.
Yeah.
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ I think เอ่อช้อปปิ้งเนาะปะนะ ของผู้ชายสูทเสื้อ
Makeup.
ฝนตกมันนี่นะ ถ้า ถ้าฝนบ่ตกนี่มันจะเป็นแบบว่าสีมันจะโอเคมากเลย แต่วันนี้มันก็จะมืดเกินนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวรอบๆในเมืองก็จะเป็นประมาณนี้จะมีร้านอาหงร้านอาหารเยอะมากเลย
That way.
ไปไปเบิ่งร้านอาหารไทย เมืองเขางามงามนะจ๊ะเนาะ Where are you? อันนี้เป็นเอ่อไปรษณีย์เนาะฝนตกอีกแล้ว โอ้ raining ดอกไม้งามงาม ติดฝนจ้า Bye bye, see you tomorrow, Mister อืม
Yes.
ฟิตเนส ไปค่ะ
Flag?
อ๋อ ตรงนั้นจะเป็นร้านอาหารไทยจะพู
Yeah.
ดโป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  จะมีธงอยู่ข้างหน้า เนาะ
But it's raining now.
แต่ว่าฝนตกจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นคลิปพาพี่น้องมากินข้าวเก็บแอปเปิลแล้วก็ย่างชมลูสวิกาจังหน่อยเนาะพวกอายบ่เคยเข้ามาเลยทางในเนี่ยมันงามมากเลย แล้วก็สิกลับไปรถแล้วจ้ะฝนตก ยังบ่แห้งแต่คาดว่าจะแรงเนาะจ้ะเนาะน้องเมื่อเนาะจ้ะเนาะเด็กน้อยสองคนเมื่อกี้นี่เพิ่นก็ทำเป็นสองนิ้วเนาะ She want to be on video <laughs> แต่ว่าป้าก็พยายามเบี่ยงเบี่ยงแบบว่าบ่อยากให้แบบว่า เอ่อ เพิ่นเข้าวิดีโอเนาะเพราะว่าเขาพยายามเขาเอ่ยอย่างนะ รักษาสิทธิส่วนบุคคลนะจ๊ะเนาะสำหรับมื้อนี้อายกับป้าก็ขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่มีให้อายกับป้าหลายๆด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย